ไปไป
อะไร
วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร
เสาร์
พรุ่งนี้วันอะไร
อาทิตย์
เออ
แล้ว
เอ้า
แล้ว
ไม่ลืม เอ้า เออนะ
ลืมอะไรอ่ะ
ผมว่านะ ลืมแล้วแค่นี้ก็ลืมแล้ว
ลืมอะไรอ่ะ
ทำไมลืม
ลืมอะไร
วันนี้วันอะไร
เสาร์
เออแล้วพรุ่งนี้วันอะไร
วันอาทิตย์
เออ
แล้วพรุ่งนี้วันอะไร
วันอาทิตย์ไง
เออ
แล้วทำไมอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะถามว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะ
เออ
เออ
หายด้วย
ลืมหรือเปล่า
กวนตีน I love you
มิ้น
แล้วมันเป็นยังไง
No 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 กวนตีน I love you
มิ้นไปซื้อหอยไหม ถามเขาค่ะว่า อะไรนะ
ให้บอกเสีย
สอนน้องโมดิสอนน้องพูดดิ
กล้วยอบเนยเรือยเกลือ พูดได้แล้ว กล้วยอบเนยเรือยเกลือ
เลยเกลือเลยไปเลย
กล้วยอบเนยเรือยเกลือ
เลยว่ะ